ขั้นที่สี่นะคะ การซื้อสินค้า เข้าที่ซื้อค่ะ ซื้อสินค้า ตรงนี้นะคะ เลือกเป็นเซตรูปแบบการป้อนค่ะ อัตราแวตนะคะ ใส่ศูนย์ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ จากโจทย์นะคะ วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง สองพันสิบสอง ซื้อโต๊ะวางคอมพิวเตอร์ สิบสาม ตัวจากบริษัทแอมเปอร์จำกัด ซื้อเข้าคลังนะคะ จะเลือกเป็นหนึ่งค่ะ วันที่ซื้อนะคะ จะใส่ตามโจทย์เลยค่ะ รหัสผู้ขายนะคะ จะเลือกเป็นแอมเปอร์ค่ะ วันนัดชำระนะคะ จะใส่เป็นวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง สองพันสิบสองค่ะ รหัสสินค้านะคะ เราใส่เป็นโต๊ะวางคอมพิวเตอร์ตัวที่สองค่ะ จำนวน สิบสาม ค่ะ ราคานะคะ สิบสามจุดสามเก้า ค่ะ จากนั้นกดเก็บข้อมูลค่ะ กดโอเคค่ะ มาที่ช่องเงินสดนะคะ ใส่ยอดที่เราต้องชำระค่ะ คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เลขที่ใบเสร็จนะคะ จะใส่เป็นหนึ่งค่ะ โอเค